เป็นเวลาหนึ่งศตวรรษแล้วที่ข้ายังรอดชีวิตอยู่ลับๆ
ฝนกระสุน เสียงคำรามของปืนใหญ่ข้า
แม่นยำและสง่างาม ธนูและลูกศรเป็นศิลปะการต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบ
เป็นเวลาหนึ่งศตวรรษแล้วที่ข้ายังรอดชีวิตอยู่ลับๆ
ซ่อนในเงาราตรีก้าวตามเงาจันทร์รอโอกาสอันเหมาะ
ท่าที่อยู่ปลายนิ้วข้า จะจัดการ
จับดาบให้มั่น แล้วสู้เพื่อออสเตอร์
ที่ที่แสงศักดิ์สิทธิ์สาดส่องพร
ซ่อนในเงาราตรีก้าวตามเงาจันทร์รอโอกาสอันเหมาะ ซ่อนในเงารา
Storm gather.
ที่นี่คือ เรือเหาะถูกจู่โจม เรากำลังจะถูกดูดไปในประตูห้วงเวลา แย่แล้ว รีบไปหาท่าน
ข้าสั่งให้เจ้าไปสังหารกริฟฟอนตัวนั้น นำเลือดสดของกริฟฟอน มารักษาผู้บาดเจ็บ
หยุดนะ ทำไมถึงต้องฆ่ากริฟฟอนตัวนั้นด้วย หน้าน้ำตรงนั้นมีดอกบัวตูมจำนวนมาก เจ้าสามารถใช้กลีบดอกบัวตูมรักษาผู้บาดเจ็บได้ มันได้ผลดีมากๆ
ข้าจะให้เจ้าไปที่วิหารสร้างโลกที่ยานต้นไม้พูดถึงไปหาต้นไม้โลกอันเดอร์
นี่คือสงครามของพวกเรา ไม่น่าดึงเผ่ายานต้นไม้
ลากจอยขึ้นบนเพื่อเคลื่อนกดปุ่มโจมตีต่อเนื่องเพื่อทำการโจมตี
เจ้าจะต้องสิ้นหวังต่อหน้า
กดปุ่ม skill เพื่อใช้ skill ตัวละคร
ขอบคุณมากนะ เชิญทางนี้ หมู่บ้านใบหวนคืนของข้าอยู่ไม่ไกลจากนี่ ผู้อาวุโสในหมู่บ้านจะบอกวิธีเดินทางไปยังวิหารสร้างโลกแก่เจ้า
เจ้าสามารถไปหาผู้รับผิดชอบในการปลูกและนักล่าของ
สัตว์มีฟันที่รักสงบเกิดการกลายพันธุ์กลายเป็นสัตว์ดุ
กดปุ่มบอทเพื่อเข้าสู่สถานะบอท
ขอบคุณมาก เจ้ากลับไปหาหัวหน้าหมู่บ้านได้แล้ว
ข้าได้ยินมาว่าที่วิหารกำลังจัดพิธีให้คำสัตย์ของทวยเทพ แต่ไม่ต้องกังวล ข้าหาผู้ช่วยให้เจ้าได้แล้ว
ทวยเทพคุ้มครองเทพธิดาจะกลับมาเร็วๆนี้
ลากหน้าจอปรับมุมกล้อง
ข้าอยู่ที่นี่ปกป้องเชียร่ามานานแล้ว เจ้าช่วยไปถามยานต้นไม้ลาเซีย ว่าเชีย
เจ้าเอากิ่งไม้นี้ไป มันกักเก็บพรจากทวยเทพไว้ เพื่อดวง
เชียร่า เชียร่าของข้า ไม่ว่าใครหน้าไหน ก็ห้ามข้าไม่ได้
อาณาจักรคอมมานโด ต้องการเจ้า
อัศวินท่านนี้ สาเหตุที่ข้าพยากรณ์ผิดพลาดอาจเป็นเพราะเจ้า เจ้าไปหาแม่ยานต้นไม้ลาเซีย เธอจะให้คำตอบแก่เจ้า
ก่อนเซ็นสัญญา เจ้าต้องได้รับการยอมรับจากต้นไม้โลกสามต้น ไม่งั้น สัญญาจะดำเนินการต่อไม่ได้
เงื่อนไขของข้าง่ายๆ
กดที่นี่ กดปุ่มทำการตีบวกอุปกรณ์ที่นี่ กดช่องภารกิจเพื่อติดตามภารกิจ
สวัสดี ข้าคือเซนการ์ดเอพิลิโอ พระเจ้าช่วย น้ำตาเยอะมาก ข้าคงต้องไปทำให้เครายาวรู้ตัว ข้าว่าเจ้าต้องเริ่มจากลงมือกับมนุษย์ต้นไม้ที่อยู่รอบๆก่อน
เยี่ยมไปเลย ลูกชายข้าพัฒนาปืนได้แล้ว <laughs> ขอบคุณครับต้องกลับมารุ่งอีกครั้ง
ดีมาก นี่คือเมล็ดพันธุ์วิญญาณ เจ้าใช้น้ำตาวิญญาณร้ายสองหยดรถดีมากข้ายอม
กดปุ่มเพื่อทำการขี่
ระวัง แถวนี้ มีพลังคำสาป บ้าจริง ตอนแรกข้าก็ซุ่มอยู่ดีๆ แต่จู่ๆก็โดนคำสาปแต่พวกอสูรบ้าเอ้ย
กดปุ่ม
ด้านหน้าตรงนั้นเป็นที่ที่ข้าโดนคำสาป แปลกนะ เหมือนข้าจะเห็นราชายักษ์โอโต้
เจ้าต้อง รวบรวมผลึกลาวามาให้ข้าก่อน ลงไปกำจัดสัตว์ผลึก และนำผลึกลาวามาหนึ่งชิ้น เจ้าจงนำมันไปให้เถาเฉา จากนั้น ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
เพื่อฉลองการกลับมาของเจ้า ข้าได้อัปเกรดเกมแล้ว <laughs> ข้าไม่ได้ ดูเหมือน
กดปุ่มกินยาเพื่อฟื้นฟูเลือด
เจ้าทำให้ข้าพอใจมากๆ คนต่างถิ่น
เหตุผลหนึ่งเดียวที่ข้ารอเจ้าอยู่ที่นี่
ลงทุนน้อยกำไรมหาศาลกำไรมหาศาล
คือการชี้นำ แนวทางให้เจ้า
ข้าไม่ได้โง่เหมือนเจ้ามาโรนนั่น แล้วก็ไม่ใช่หัวทื่ออย่างพวกผู้พิทักษ์ต้นไม้ ตราบใดที่ข้ายังอยู่ตรงนี้ เจ้า ไม่เลว ข้ามาจากหุบเหวมรณะ ภาย
เจ้านี่ช้าจริงๆ เรารีบไปจากที่นี่กันเถอะ
ท่านผู้พยากรณ์ทำนายว่า เจ้าจะมา เขารอเจ้าอยู่ ข้ารอเจ้าที่นี่ หวังว่าเจ้าจะช่วยข้าได้ วิญญาณที่เร่ร่อนแถวนี้ ศัตรูของข้าที่ชื่อโควอสคือหนึ่งในนั้น เจ้าช่วยหาเขาให้พบ และปลดปล่อยเขา ป่าหินของโควอสส่องแสงอ่อนๆ
เหล่าวิญญาณที่นี่เคยเป็นที่ชื่นชมของผู้คนมาก่อน พวกเขาถูกไอซ์วูดที่เคียดแค้นกักขังไว้ที่นี่ เจ้าช่วยไปปลดปล่อยพวกเขาที
ตอนนี้คนครบแล้ว งั้นเริ่มเซ็นสัญญาเทพเจ้าได้เลย
พากอง
<laughs> ข้าในอนาคต คือเจ้าแห่งอาณาจักร ส่วนเจ้า ต้องหดหัวอยู่ในนี้
สัญญาเทพเจ้าวันนี้เสร็จสิ้นแล้ว ทุกคนโปรดเคารพสัญญา
อัศวินผู้กล้าหาญหวังว่าเจ้าจะพัฒนาได้อย่างรวดเร็วเพื่อมาปกป้องอาณาจักรคอมมานโด
อาณาจักรคอมมานโด ต้องการเจ้า
กดที่นี่เพื่อเปิดหน้าต่าง กดที่นี่ กดช่องภารกิจเพื่อติดตามภารกิจ
หากเจ้าพร้อมแล้วก็ออกเดินทางได้
เจ้ากลับมาจากที่แห่งต้นกำเนิดงั้นเหรอ โอ้พระเจ้า ที่แห่งต้นกำเนิดสามารถไปถึงได้จริงๆเร็วเข้าบอกประสงค์เทพเจ้าให้ข้าทราบที
เราชาวพันธมิตรภูเขาไม่มีกำลังพลไปต่อกรด้วยหรอก หากไม่รู้จะทำยังไง จะไปถามคนที่กำลังว่างๆดูสิ
เด็กๆในหมู่บ้านคนแคระหายตัวไปพวกเราหมดปัญญา อย่างดีที่ได้ความช่วยเหลือจากเซนเก่า
ทหารใหม่ คนแคระคือพันธมิตรของเรา พวกเขาต้องการความช่วยเหลือ เราต้องไม่ปฏิเสธ แต่ตอนนี้เจ้าต้องไปที่แคมป์ฝึกใจราชสีห์
ไปที่พื้นที่ฝึกฝน อัศวิน จงเอาชนะตัวเองให้ได้ เจ้าผ่านการทดสอบของเรา อัศวินแสวงพ่าย มีแค่
กดปุ่มใช้ไอเทม เลือกแฟชั่น สวมแฟชั่น กดที่นี่ กดช่องภารกิจเพื่อติดตามภารกิจ
ว้าว นักผจญภัยผู้สง่างาม เท่มากๆเลย
นี่นักกดที่นี่เพื่อเริ่มถ่ายภาพฉากทำการถ่ายภาพ กดที่นี่เพื่อปิดหน้ากดช่องภารกิจเพื่อติดตามภารกิจ ว้าว ขอบคุณมากเธอที่สนุกจัง กดที่นี่เพื่อเปิดรับรางวัลรวบรวม กดช่องภารกิจเพื่อติดตามภารกิจ
อัศวินหนุ่มสาวช่วยไปร้านเหล้าโตโต้ แล้วซื้อเหล้าน้ำผึ้งไม้ข้าแก้วหนึ่งได้ไหม
โอ้ หน้าใหม่ โดนตาเฒ่าเฮนรี่หลอกให้มาซื้อเหล้าอีกแล้วสินะ
ดวงวันนี้ถือ
เงาของพายุอยู่ทั่วทุกที่ สุดท้าย
กดที่นี่เพื่อเปิดหน้าต่าง กดปุ่ม กดที่นี่เพื่อเปลี่ยนหน้าต่าง กดช่องภารกิจเพื่อติดตามภารกิจ
เจ้าพบสายลับของกองทัพพายุจริง ๆ เหรอ สมกับที่ท่านฮาวเวิร์ดบอกว่าเป็นดาวที่สุกสกาวขึ้นเรื่อยๆ เอาเหล้าตาเฒ่าเฮนรี่ไปได้เลย